สำหรับเมนูบันทึกยกเลิกสวัสดิการนะคะ เมนูนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ยกเลิกสวัสดิการของพนักงานเป็นรายบุคคลค่ะ และจะสามารถระบุสาเหตุของการยกเลิก กำหนดช่วงเวลาของการยกเลิก พร้อมทั้งยังสามารถกำหนดเงื่อนไข หรือเหตุการณ์ที่ทำให้พนักงานถูกยกเลิกสวัสดิการที่เคยได้รับได้โดยอัตโนมัตินะคะ และรวมถึงการคืนสวัสดิการเมื่อครบกำหนดที่ต้องการยกเลิกไว้ด้วยนะคะ หน้าจอที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นหน้าจอบันทึกยกเลิกสวัสดิการนะคะ โปรแกรมจะอ้างอิงว่ามีพนักงานคนไหนบ้างที่จะดึงมาทำการยกเลิกสวัสดิการ โดยประเภทของสวัสดิการนะคะ ก็จะมีอยู่สองประเภทด้วยกันก็คือ ยกเลิกถาวรนะคะ โดยจะให้ระบุสาเหตุที่ต้องการยกเลิกนะคะ ทางด้านหลังตรงนี้นะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของยกเลิกชั่วคราวนะคะ จะให้ระบุวันที่เริ่มต้นและวันที่สิ้นสุดนะคะของการยกเลิก และระบุเหตุผลเข้าไปได้ด้วยนะคะ ทางด้านหลังนะคะจะเป็นในเรื่องของตัวสถานะของสวัสดิการนะคะ สามารถที่จะให้โปรแกรม default ได้เลยว่าสวัสดิการตัวนั้นก็คือเป็นสวัสดิการที่สามารถนำไปใช้ต่อได้นะคะ ก็คือใช้งานได้ตามปกติในกรณีที่พนักงานคนอื่นจะมีการมาเบิกขอใช้สวัสดิการนั้นๆ